เสร็จปุ๊บคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยอย่าคิดว่าแม่ไม่รู้นะเรื่องความสัมพันธ์อะไรแม่ไม่ขออะไรเลยนะ คือในใจ feel แบบโอ้ต้องขอให้เลิกแน่เลยอ่ะก็รักเขาในแบบที่เขาเป็นอย่างนี้ก็อยากถ่ายรูปลงตามปกติที่คนอื่นเขาทำกันเลย
มันก็เก็บไว้เป็นความทรงจำของเราด้วยเนาะ
แต่ตอนแรกผมไม่กล้านะ
ทำไมตอนแรกหนู
ตอนแรกไม่กล้าทำไมอ่ะ
คือเขาคือคนที่ทำให้ผมกล้า คือหลายอย่างเลยครับ มีปัจจัยครอบครัว คือเราคิดว่าบ้านเรา conservative อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
จริงเหรอ
ใช่
ตอนแรกบ้านเราไม่น่าจะคิดว่าบ้านเราจะรับได้
คือเขาก็คงรับได้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ถึงวันนั้นที่เราคิดว่าเราจะพูดตรงๆ เราคิดไปเองหมดอะที่ผ่านมา
ก็คือที่บ้านเขาพร้อม
แล้ว
support หมดเลย
ใช่จริง ๆ พอเปิดตัวแบบคุยกับแม่กับพ่อก็คือแบบว่าทำไมรอไว้ตั้งนานแล้วแบบเออ
เออแม่ก็ลุ้นอยู่เนี่ยเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ก็ มาเจอใช่
เพราะแสดงว่าแม่พ่อเขาก็รู้มาตลอดว่าคบกัน
ครับ
มีช่วงหนึ่ง
อืม
เหมือน ทำธุรกิจแล้วก็มีพี่สาวตูนคอยช่วยอยู่
ครับ อ่
อืม
แล้ววันหนึ่งอ่ะเหมือนพี่สาวเขาชวนไปบ้าน
า อืม
เสร็จปุ๊บผมก็ไปคือเขาอยู่อเมริกานะครับ
อืม
ผมไปบ้านเจอพี่สาวเสร็จปุ๊บคุณแม่อยู่
อืม
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะตุลอ่ะเพิ่งลงรูปแบบ feel แบบวันเกิดแล้วใส่กางเกงในลงรูปอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยทำไมไม่ยอมเตือนลูกแม่เลยทำไมปล่อยให้ลงได้ยังไง
เออ
ผมก็บอกก็เตือนเต็มที่แล้วครับก็ได้เท่านี้แหละครับอะไรเงี้ย
เออ
เสร็จปุ๊บคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยอย่าคิดว่าแม่ไม่รู้นะเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอแม่รู้เหรอ
จริงเขารู้อยู่แล้ว
โอ
อ๋อแม่รู้อยู่
้
แม่รู้อยู่แล้ว
แล้ว
โอ้
แล้วผมก็บอกอ๋อครับครับผมขอโทษด้วยนะครับอะไรเงี้ย
ซีรีส์วายชัดๆ
เออ
จริงแต่พี่มดดำคือความพีคคือมิว แม่ไม่ขออะไรเลยนะ คือในใจ feel แบบโอ้ต้องขอให้เลิกแน่เลยอ่ะลูกเขาถ่ายแล้วถ่ายรูปใส่กางเกงในลง IG อะไรเงี้ย
ทำไมไม่ดูแลลูกเขาให้ดีอะไรเงี้ยเนาะโอ้
ไม่ดูแลลูกเขาเลยจะขอเลิกแน่เลย แม่ขอวันเดือนปีเกิดหน่อย
ดูดวง
จริงๆแล้วผมก็อะไรนะครับอะไรนะครับเขาบอกแม่ขอวันเดือนปีเกิดหน่อย
เออ
มานี่มาที่โต๊ะแล้วแม่ก็กาง iPad แล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดผมมาใส่ใน iPad
ผูกดวง
เขาจะดูดวงสมพงษ์
ดูแล้วก็ดูเขาดูเองเลย
ดูเองผูกดวงเองเลย
ดูดวงสมพงษ์
คือแม่เขาดูได้ด้วย
อ๋อแม่หนูดวงได้
ดูแม่ศึกษาครับหลังๆคือแม่เป็นหมอฟันแต่ว่าหลังๆคุณ
ดูดวงได้
แม่เป็นหมอ
แม่
แม่หมอ
ฟัน
เป็นหมอฟันแต่ว่าหลังๆคุณแม่ชอบมีความสนใจทางดวง
ฟัน
<laughs> คุณแม่ก็เลยแบบ
แฟนซีมาก
อ๋อเหรอแม่ก็เลยดูดวงให้หนูสองคน่ว่าไปด้วยกันแล้วแม่ตอบว่ายังไงลูก
ใช่ ใช
แล้วมิวลุ้นมาตอนผูกดวงลุ้น
ตอน ผมมาชิบหายเลยถ้าดวงกูไม่ดีทำไงดีวะเนี่ยตอนนั้นก็โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วคือเหมือนประมาณว่าเหมือนดูดวงมาก็
เออเออ
feel แบบเหมือนตั้งใจทำงานหาเงินเนี่ยแหละครับแล้วเขาบอกดีมากดีมาก
อ่า
เป็น Family Man Family Man
งั้นเดี๋ยวขอดูดวงสมพงษ์แล้วกัน
เออเออ
ตอนนี้ชิบหายแล้วดวงตัวเองรอดแล้วดวงสมพงษ์จะรอดไหมเนี่ย
แล้วปรากฏว่า
เสร็จปุ๊บก็เป็นชื่อผมชื่อเขาแล้วแม่ก็บอกว่าคือตอนแรกแม่สงสัยมากว่าดูเหมือนชอบกันแบบเร็วจังเลย
เออ
แบบมันคือมันเป็นเพราะความเห่อหรือเปล่าที่เข้ามาชอบกันอะไรเงี้ยแต่เหมือนตามดวงเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าคุยภาษาเดียวกันก็เลยชอบกัน
อืม
อ๋อตามดวงมันออกมาเลย
อ๋อมันสมพงษ์กันอยู่
ใช่ตามดวงมาเลย
แล้วแม่เราล่ะ
แล้ว
ของแม่ผมเขาดูชิลมากเลยไม่เห็นมีอะไรเลย จริงคุณแม่ก็คือคุณแม่ผมป๊าป๊าผมอะป๊าป๊ามาม่าผมก็คือเหมือนพอเขากลับมาครับผมชวนไปกินข้าวก็คุยปกติเลยเหมือนรู้ว่าเป็นแฟนอยู่แล้วเลย
พี่